สวัสดีครับ วันนี้แม่ผมพามาเที่ยว งานลอยกระทง พามาดูโคมไฟครับ สองข้างทาง สะพานข้ามแม่น้ำน่านสองฝั่งเลยจะประดับประดาด้วยโคมไฟ จะจัดทุกๆปีครับวันลอยกระทง สวยจัดแต่งอย่างสวยงามเลยครับ แม่ผมก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ดูครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สวยงามไหมครับ แถวบ้าน อันนี้ดอกทานตะวันหน้าบ้านครับ แม่ผมปลูกไว้เองครับ อันนี้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบกำลังบานเลย สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้แม่ผมก็ปลูกเหมือนกันครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ดอกพันธุ์อะไรไม่รู้ รู้แค่ว่ามันเหมือนดอกบัว สวยดีก็เลยถ่ายมาให้ดูครับ